ทอพ่อกับทอพ่อมาพ้อกันในร้านอาหารพี่น้อง คือคนสองคนนี่เป็นหมู่กันมาตั้งแต่เรียนประถมจากนั้นก็ไปเรียนมัธยมพอเรียนมัธยมจบต่างคนก็ต่างไปพี่น้องมื้อนี้นัดหมายกันเข้ามาในร้านอาหารร้านหนึ่งพอเข้ามาปุ๊บมานั่งทักทายกอดข้อนะครับเป็นเซี่ยวกันฮักแพงกัน จากนั้นก็ถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เอ็งทำงานที่ไหนวะว่าสันอีกผู้หนึ่งถาม อีกผู้หนึ่งก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูเป็นทพอยู่ที่ภาคใต้ว่ะทีนี้แล้วเอ็งไปทำอะไรวะเดี๋ยวนี้เฮ้ยเราก็เป็นทพเหมือนกันนะแต่เราอยู่กรุงเทพเอ้าแล้วเอ็งทพทำไมไปอยู่กรุงเทพวะเอ้าก็ข้าเป็นทันตแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วเอ็งไปเป็นทันตแพทย์อยู่ที่ไหนมัวเฮ้ยไม่ใช่เราเป็นทหารพรานอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สรุปแล้วผู้ใดถือพี่น้องทอพอกับทอพอมันจะมีผู้หนึ่งผิดผู้หนึ่งถือ